สวัสดีครับทุกคน วันนี้คณิตศาสตร์ไทบ้านจะพาไปดูหนึ่งในสูตรที่ถูกพูดถึงมากที่สุด เพราะไม่ใช่แค่แม่นธรรมดา แต่เข้าต่อเนื่อง 36 ถึง 47 งวดจริง สูตรนี้ผมจะสอนแบบชัดทุกขั้นตอน ตั้งแต่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ไปจนถึงหลักสิบล่าง หน่วยล่าง ใช้งานง่าย ไม่ต้องพึ่งสถิติย้อนหลัง ไม่ต้องพึ่ง AI ใช้แค่คณิตล้วนๆ ถ้าคุณอยากได้สูตรที่เสถียรสุดๆ สำหรับหวยรัฐบาลไทยงวด1ธันวาคม 2568 วันนี้คือคลิปที่คุณห้ามพลาด ผมจะคำนวณสดให้ดูแบบทีละขั้น ดูจบเอาไปใช้ได้ทันทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทั้งแฟนประจำและแฟนใหม่ครับ คลิปนี้ผมมีแนวทางเป็นเลขที่ได้จากการคำนวณตามสูตร บวกวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลัง ต้องย้ำให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับ แนวทางนี้ไม่ใช่เลขล็อก ไม่มีสูตรไหนแม่น 100%เพราะหวยคือการสุ่ม สิ่งที่ผมให้คือแนวทางเพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจเท่านั้น ถ้าเลขถูกใจก็ลองตามดูครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลย ขอให้เล่นอย่างมีสติ ไม่ทุ่มจนกระทบชีวิต และสนับสนุนเฉพาะสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้น สรุปสั้นๆครับ 1. เลขนี้เป็นแนวทางจากสูตรไม่ใช่เลขฟันธง 2. ใช้ประกอบกับเลขที่ชอบ 3. เล่นพอดีไม่เดือดร้อน ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆกันทุกคนครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูแนวทางงวดนี้กันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ ในคลิปนี้มาสอนสูตรใหม่นะครับ สูตรปักหลัก หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยสิบล่าง หน่วยล่าง ทุกสูตรเดินมาแล้ว 40 กว่างวดนะครับ บางสูตรก็เดิน 46 งวด บางสูตรก็เดิน 47 งวดนะครับ ย้ำว่าเป็นสูตรใหม่นะครับ ใครชอบสูตรเก่าก็ไปที่ช่องนะครับ ช่องคณิตศาสตร์ไทบ้านนะครับ แล้วกดคำว่าวิดีโอ คุณก็จะเห็นวิดีโอทั้งหมดนะครับ วิดีโอล่าสุดอยู่ด้านบนนะครับ วิดีโอเก่าๆจะอยู่ด้านล่างนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกเอาเองได้ ก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูนะครับ ถูกใจสูตรไหนก็กดเข้าไปดูนะครับ ก็นำไปใช้นะครับ ชอบสูตรไหนก็นำไปใช้นะครับ บางคนก็บอกว่าไม่เห็นจะแม่นเลย ก่อนออกนี่แม่นจ้าง พอหลังหวยออกไม่แม่นสักนิดเขาว่า ถ้าอยากได้หวยแม่นๆนะครับ ไปดูที่กองสลากเด้อ ตอนกองสลากก็ออกนะครับ นั่นแหละหวยแม่น ผมมาแบ่งปันสูตรมาสอนฟรีนะครับไม่ได้มาบอกว่าเลขจะออกตัวไหนนะครับผมไม่มีความสามารถรู้ล่วงหน้าได้ขนาดนั้นนะครับ ถ้าจะคาดหวังให้แม่น 100% แนะนำให้ไปที่กองฉลากเด้อ ไม่ต้องเสียเวลาเข้ามาดูนะครับผมก็บอกไม่ได้ว่าแม่นหรือไม่แม่นนะครับ ให้คุณทำความเข้าใจครับว่าแจกสูตรนะครับ ถ้าชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาเข้าไปดูนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ มาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มกันที่หลักร้อยนะครับ ให้นำผลรางวัลมาเรียงแบบนี้นะครับเริ่มจากซ้ายมือนะครับ รางวัลที่1 2ตัวล่าง3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2นะครับ และดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักแสนบวกหลักแสน บวกหลักสิบบนบวกหลักสิบบนบวกหลักสิบบน บวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่1บวกร้อยครั้งที่2บวก10ครั้งที่2บวกร้อยครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3บวกร้อยครั้งที่4บวกร้อยครั้งที่4บวก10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 ครั้งที่4 10ครั้งที่4มีอยู่5ตัวนะครับผลลัพธ์บวก5บวก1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 นะครับ อันนี้คือเลขคงที่นะครับบวก5บวก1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 อันนี้ต้องบวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับ จะคิดย้อนหลังก็ จะคิดย้อนหลังงวดไหนก็ให้นำผลรางวัลงวดนั้นมาตั้งนะครับแล้วก็นำเลขเหล่านี้ไปบวกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูด้านบนนะครับเป็นตัวอย่างจริงสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ทำตัวเล็กๆก่อนนะครับเกรงจะไม่พอ สูตรมันเดินยาวนะครับฉะนั้นตัวบวกก็ต้องยาวนะครับ สูตรบอกว่าให้ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลข4นะครับ หลักแสน2ตัวนะครับ หลัก10บน3ตัวนะครับหลัก10บนก็เลข4นะครับ3ตัว หลัก10ล่างเลข3 1ตัว หลักหน่วยล่าง1ตัวเลข7นะครับ ร้อยครั้งที่1 1ตัวนะครับคือเลข6ที่มันออก602นะครับ แล้วก็ ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข2นะครับที่มันออก242 10ครั้งที่2ก็คือเลข4นะครับ ทีนี้ร้อยครั้งที่3ก็คือเลข3นะครับที่มันออก389หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข9นะครับ ลืมใส่บวก แล้วก็ร้อยครั้งที่4ก็คือเลข2นะครับ ที่มันออก2 3 9นะครับ ร้อยครั้งที่4 2ตัวเนาะอีก1ตัวนะครับ10ครั้งที่4 5ตัวนะครับก็คือเลข3 5ตัว1 2 3 4 5นะครับ แล้วบวกเลขคงที่เลข5นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเลขคงที่ก่อนนะครับ เลข5นะครับเป็นสีแดง เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูอีกทีว่าจะขยายได้หรือเปล่านะครับขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ4บวก4นะครับได้8 8บวก4ได้12 2บวก4ได้6 6บวก4ได้10ตกเลข0เริ่มใหม่นะครับ3บวก7ก็ได้10ตกเลข0เริ่มใหม่นะครับ6บวก2ได้8นะครับ8บวก4ได้12 2บวก3ได้5นะครับ5บวก9ได้14 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8 8บวก3ได้11 1บวก3ได้4 4บวก3ได้7 7บวก3ได้10ตกเลข0เริ่มใหม่นะครับ3บวก5ได้8นะครับ แล้วบวก1นะครับเป็น9บวก1ก็เป็น10แต่เอาเฉพาะหลักหน่วยเลข0นะครับ แล้วก็บวก1อีก ก็เป็น1นะครับบวกอีก1ก็เป็น2นะครับ นี่นะครับ เด่นหลักร้อย8 9 0 1 2นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูก่อน48โอ้48ล้นนะครับ40อันนี้60โอเคนี่นะครับ หลักร้อยเด่น8 9 0 1 2นะครับ5ตัวนะครับ ทีนี้ดูลูกศรนะครับผมจะทำลูกศรชี้ดูนะครับ หลักแสน2ตัวนะครับก็คือเลข4ตัวนี้นะครับ ตัวที่1ตัวที่2และหลัก10บน3ตัวก็เลข4นะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3 10ล่างคือเลข3นะครับ ตัวเดียว หน่วยล่างก็เลข7นะครับตัวเดียวร้อยครั้งที่1ก็คือเลข6นะครับตัวเดียว ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข2นะครับตัวเดียว10ครั้งที่2ก็คือเลข4นะครับตัวเดียว ร้อยครั้งที่3ก็คือเลข3นะครับ ตัวเดียว และหลักหน่วยก็เลข9นะครับตัวเดียว และหลักร้อยครั้งที่4 2ตัวก็เลข2นะครับ ตัวที่1 ตัวที่2และ10ครั้งที่4 5ตัวก็คือเลข3นะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5และเลข5คงที่อยู่ด้านล่างนี่นะครับนี่ ผลลัพธ์บวกกันได้8เนาะก็เดินหน้านะครับหรือบวก1 8บวก1ก็เป็น9พอได้9บวก1ก็เป็น10เอาเฉพาะเลข0พอได้0บวก1 0บวก1ก็ได้1นะครับพอได้1บวก1อีก1บวก1ก็ได้2นะครับ สรุปแล้วหลักร้อยเด่น8 9 0 1 2นะครับ แคปรูปไว้เด้อเดี๋ยวผมจะไปต่อที่หลัก10นะครับ มาต่อที่หลัก10บนนะครับ ผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ และดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลัก10บนบวกหลัก10ล่าง หลัก10ล่างมีอยู่4ตัวนะครับ แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่2โอ้ร้อยครั้งที่2มีอยู่3ตัวนะครับ แล้วก็บวกหน่วยครั้งที่3บวก10ครั้งที่4บวก10ครั้งที่4บวกหน่วยครั้งที่4ผลลัพธ์ บวก0ใครไม่บวกก็ข้ามมาบวก3บวก2บวก1บวก1นะครับ อันนี้คือเลขคงที่ที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างจริงนำไปใช้ได้เลยนะครับ เอาสัก40ก่อน หลักแสนคือเลข4นะครับ หลักร้อยคือเลข1นะครับหลัก10บน หลัก10บนคือเลข4นะครับ10ล่าง3 10ล่าง4ตัว ก็คือเลข3นะครับตัวที่2ที่3ตัวที่4หลักหน่วยล่างเลข7ตัวเดียวหลักร้อยครั้งที่2 3ตัว ก็คือเลข6โอ้ไม่ใช่หลักร้อยครั้งที่2 3ตัวก็คือเลข2นะครับที่มันออก2 4 2นะครับ3ตัว หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข9นะครับ ที่มันออก3 8 9 10ครั้งที่4ก็คือเลข3นะครับที่มันออก2 3 9 10ครั้งที่4 2ตัวนะครับ แล้วก็หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข9ผลลัพธ์ไม่ใช่ผลลัพธ์ ถ้าบวกเลขคงที่นะครับเลข0ใครไม่บวกก็ข้ามไปเลยนะครับ ผมตั้งให้ดูเฉยๆ เลข0คงที่ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะครับ ก็ตามที่บอก ใครไม่บวกก็ข้ามไปเลยนะครับ ผมสอนตามสูตรที่มีนะครับ สูตรบอกแบบนี้ผมก็ทำให้ดูแบบนี้จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ก่อนจะดูลูกศรเรามาบวกนะครับ บวกกันก่อน4บวก1ได้5นะครับ5บวก4ได้9 9บวก3ได้12 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 8บวก3ได้11 1บวก7ได้8 8บวก2ได้10ตกเลข0ก็เริ่มใหม่นะครับ2บวก2ได้4นะครับ4บวก9ได้13 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก9ได้8นะครับ ก็ข้ามเลข0มาเลยเอาเลข8มาตั้งนะครับ แล้วบวก3ก็ได้11เอาเฉพาะหลักหน่วยคือเลข1นะครับแล้วบวก2นะครับ1บวก2ก็ได้3นะครับ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะครับ อันนี้คือ เด่นหลัก10นะครับ8 1 3 4 5นะครับ ทีนี้ดูลูกศรนะครับผมจะทำลูกศรชี้ดูนะครับ หลักแสนคือเลข4ตัวนี้นะครับ หลักร้อยเลข1ตัวนี้นะครับ10บนเลข4ตัวนี้นะครับ10ล่าง4ตัวเลข3ตัวนี้นะครับตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4หน่วยล่างตัวเดียวเลข7นะครับ ร้อยครั้งที่2 3ตัวก็คือเลข2นะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข9ตัวนี้นะครับตัวเดียว10ครั้งที่4 2ตัวคือเลข3ตัวนี้นะครับ2ตัว ตัวที่1ตัวที่2หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข9ตัวนี้นะครับเลขคงที่เลข0ด้านล่างนะครับนี่นะครับ ผลลัพธ์ได้8บวก3นะครับ8บวก3ก็ได้11นะครับพอได้1บวก2ก็ได้3นะครับ พอ3บวก1ก็ได้4นะครับ4บวก1ได้5นะครับ สรุปแล้วหลัก10บนเด่น8 1 3 4 5นะครับ แคปรูปภาพไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อที่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว47งวดนะครับส่วนหลักร้อยเดินมาแล้ว42งวด ทวนให้อีกทีหนึ่งหลักร้อยเดินแล้ว42งวดนะครับส่วนหลัก10เดินมาแล้ว47งวดนะครับ ต่อไปหลักหน่วยบนนะครับ มาต่อกับหลักหน่วยบนนะครับ ผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักแสน3ตัวบวกหลักพัน3ตัว บวกหลักร้อยบวกหลักสิบบน2ตัวบวกหลักหน่วยบน3ตัว บวกร้อยครั้งที่2บวกร้อยครั้งที่3บวก10ครั้งที่3บวก10ครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3บวกหน่วยครั้งที่3หน่วยครั้งที่3มีอยู่3ตัวผลลัพธ์บวก2บวก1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 นี่คือเลขคงที่ที่ต้องบวกทุกครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูด้านบนนะครับ เป็นตัวอย่างจริงนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับ หลักแสนหลักแสนคือเลข4นะครับ3ตัว หลักพันหลักพันคือ เลข8นะครับเลข8 3ตัว เลข8 3ตัวแล้วนะครับ หลักร้อยคือเลข1นะครับ10บนคือเลข4 2ตัว หน่วยบนคือเลข5 3ตัวนะครับ แล้วก็ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข2ตัวเดียวนะครับที่มันออก2 4 2ร้อยครั้งที่3ก็คือเลข3นะครับตัวเดียวที่มันออก3 8 9 10ครั้งที่3 2ตัวนะครับก็เลข8นะครับ2ตัว หน่วยครั้งที่3ก็คือเลข9นะครับ3ตัว แล้วบวกเลขคงที่เลข2นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ เลขคงที่เลข2ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ4บวก4ได้8นะครับ8บวก4ได้12 2บวก8ได้10ตกเลข0เริ่มใหม่นะครับ8บวก8ได้16 6บวก1ได้7 7บวก4ได้11 1บวก4ได้5 5บวก5ก็ได้10ตกเลข0เริ่มใหม่นะครับ5บวก5ก็ได้10อีกนะครับตกเลข0เริ่มใหม่นะครับ2บวก3ได้5นะครับ5บวก8ได้13นะครับ3บวก8ได้11นะครับ1บวก9ได้10ตกเลข0นะครับเริ่มใหม่9บวก9ได้18นะครับ8บวก2ได้10นะครับตกเลข0เราก็เอาเลข0มาตั้งเลยนะครับ แล้วบวก1นะครับ ก็เป็น1แล้วบวก1ก็เป็น2บวก1ก็เป็น3บวก1ก็เป็น4นะครับ โอ้เป็นเลขเรียงเด้นี่ ได้เลขเรียงสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ หลักหน่วยบนนะครับ เด่น 0 1 2 3 4 นะครับ ทีนี้ผมจะทำลูกศรชี้ดูนะครับ หลักแสน 3 ตัว หลักแสนก็คือเลข 4 ตัวนี้นะครับ 3 ตัวนะครับ นี่นะครับ หลักพันคือเลข 8 3 ตัวนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 หลักร้อยคือเลข 1 นะครับ ตัวเดียว หลัก 10 บนเลข 4 2 ตัว นี่นะครับ ตัวที่ 2 หลักหน่วยบน 3 ตัวคือเลข 5 นะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ร้อยครั้งที่ 2 ก็คือเลข 2 นะครับ ตัวเดียว ร้อยครั้งที่ 3 ก็คือเลข 3 นะครับ ตัวเดียว 10 ครั้งที่ 3 2 ตัวนะครับ คือเลข 8 นะครับ ตัวที่ 2 หน่วยครั้งที่ 3 คือเลข 9 นะครับ ตัวเดียว โอ้ 3 ตัว พูดผิดตัวที่ 2 ตัวที่ 3 เลขของที่เลข 2 ด้านล่างนะครับ นี่นะครับ ผลลัพธ์ได้ 0 นะครับ บวก 1 ก็เป็น 1พอได้ 1 บวกอีก 1 ก็เป็น 2 พอได้ 2 บวก 1 ก็เป็น 3 พอได้ 3 บวก 1 ก็เป็น 4 นะครับ บวกเลขของที่ด้านล่างนะครับ ตามลูกศรเลยนะครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว 43 งวดนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ แคปรูปภาพไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปต่อที่ 10 ล่างนะครับ มาต่อที่หลักหน่วยบนนะครับ ผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิม ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักร้อยครั้งที่ 1 หลักร้อยครั้งที่ 1 หลักร้อยครั้งที่ 1 หลักร้อยครั้งที่ 1มีอยู่ 4 ตัวนะครับ ร้อยครั้งที่ 1ที่มันออก 602 นะครับ หลักร้อยครั้งที่ 1 ก็คือเลข 6 นะครับ และร้อยครั้งที่ 2ที่มันออก 242 นะครับ ตัวเดียว และหน่วยครั้งที่ 3 หน่วยครั้งที่ 3 มีอยู่ 3 ตัวที่มันออก 389 10 ครั้งที่ 4 10 ครั้งที่ 4 มีอยู่ 4 ตัวที่มันออก 239 10 ครั้งที่ 4 ก็คือเลข 3 หน่วยครั้งที่ 4 ก็คือเลข 9 ผลลัพธ์บวก 4 บวก 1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  นะครับ เดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข6นะครับที่มันออก602นะครับ4ตัวนะครับ6 4 ตัว ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข2นะครับ ตัวเดียวนะครับที่มันออก242นะครับหน่วยครั้งที่3 3ตัวก็คือเลข9นะครับ3ตัวที่มันออก389นะครับ แล้วก็10ครั้งที่4มีอยู่4ตัวนะครับที่มันออก239ก็คือเลข3นะครับหลัก10 4ตัว แล้วก็หน่วยครั้งที่4ก็คือเลข9ตัวเดียว เลขบวกเลขคงที่เลยนะครับเลข4นะครับ ก็เท่ากับไปเลยนะครับ เลขคงที่เลข4ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยวจะขยายให้ตัวใหญ่กว่านี้นะครับ โอเค สูตรนี้สั้นดีนะครับ เริ่มบวกกันเลยนะครับ6บวก6ได้12นะครับ2บวก6ได้8นะครับ8บวก6ได้14 4บวก2ได้6 6บวก9ได้15 5บวก9ได้14 4บวก9ได้13 3บวก3ได้6 6บวก3ได้9 9บวก3ได้12 2บวก3ได้5 5บวก9ได้14 4บวก4ได้8นะครับ แล้วบวก1เป็น9บวก1เป็น10เอาเฉพาะเลข0นะครับแล้วบวก1ก็เป็น1บวก1ก็เป็น2นะครับ โอเค นี่คือ10ล่างนะครับ8 9 0 1 2นะครับทีนี้ดูลูกศรนะครับ ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข6ตัวนี้นะครับ4ตัวนะครับตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4นะครับ ร้อยครั้งที่2ก็คือเลข2ตัวนี้นะครับ ตัวเดียว หน่วยครั้งที่3 3ตัวนะครับเลข9นะครับ3ตัว ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นะครับ แล้วก็10ครั้งที่4มีอยู่4ตัวนะครับเลข3นะครับ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4และหลักหน่วยครั้งที่4เลข9ตัวเดียว เลขคงที่เลข4ตัวนี้นะครับ ผลลัพธ์ได้8เนาะ8บวก1นะครับก็ได้9 9บวก1ก็ได้10นะครับเอาเฉพาะเลข0เอาเฉพาะหลักหน่วย พอได้0บวก1ก็ได้1พอได้1บวก1ก็เป็น2นะครับ สรุปแล้วหลัก10ล่างก็คือ8 9 0 1 2นะครับ โอ้ผมลืมเปลี่ยนหัวข้อให้ อันนี้คือ10ล่างนะครับ 10ล่าง โอเค10ล่างนะครับ แคปรูปภาพไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปต่อที่หลักหน่วยล่างนะครับ หลัก10ล่างนี้เดินมาแล้ว36งวดนะครับ เรามาต่อที่หลักหน่วยล่างนะครับ ผลรางวัลก็ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูวิธีคิดสูตรด้านล่างนะครับ ให้ใช้หลักแสนบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักหมื่นบวกหลักพัน บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกร้อยครั้งที่1บวก10ครั้งที่1บวก10ครั้งที่2บวก10ครั้งที่2บวก10ครั้งที่4บวก10ครั้งที่4บวก10ครั้งที่4ผลลัพธ์บวก0ใครไม่บวกก็ข้ามมาบวก1บวก2บวก1บวก1นะครับ นี่คือเลขคงที่นะครับบวกทุกครั้งที่คำนวณนะครับเดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูด้านบนนะครับ เรามาเริ่มบวกกันเลยนะครับ หลักแสนคือเลข4นะครับตัวเดียว หลักหมื่น3ตัวนะครับเลข5นะครับ3ตัว หลักพันคือเลข8นะครับตัวเดียว หน่วยบนคือเลข5นะครับ ตัวเดียว หน่วยล่างคือเลข7นะครับตัวเดียว ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข6นะครับตัวเดียวที่มันออก602นะครับ10ครั้งที่1ก็คือเลข0นะครับ10ครั้งที่2 2ตัว ก็เลข4นะครับที่มันออก242 10ครั้งที่4 3ตัวนะครับที่มันออก239 10ก็คือเลข3นะครับ3ตัวครบแล้วเนาะ แล้วบวกเลขคงที่เลข0นะครับใครไม่บวกก็ข้ามไปเลยนะครับ เลขคงที่เลข0ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เริ่มบวกกันเลยนะครับ4บวก5ได้9นะครับ9บวก10นะครับได้19เหมือนเดิม9บวก8ได้17นะครับ7บวก5ได้12 2บวก7ได้9 9บวก6ได้15นะครับ5บวก4ได้9นะครับ9บวก4ได้13นะครับ3บวก3ได้6นะครับ6บวก3ได้9นะครับ9บวก3ได้12นะครับ2ก็ข้ามเลข0มาเลยนะครับ ก็เอาเลข2มาตั้งเลยแล้วบวก1ก็เป็น3พอได้3บวก2นะครับ ก็จะได้5พอได้5บวก1ก็เป็น6พอได้6บวก1ก็เป็น7นะครับ สรุปแล้วหลักหน่วยล่างนะครับเด่น2 3 5 6 7นะครับ นี่นะครับ2 3 5 6 7ทีนี้ดูลูกศรนะครับผมจะทำลูกศรชี้ดูหลักแสนคือเลข4นะครับ นี่นะครับ1ตัว หลักหมื่นคือเลข5นะครับ3ตัว ตัวที่2 ตัวที่ 3 หลักหมื่นคือเลข8นะครับตัวเดียว หน่วยบนคือเลข5นะครับตัวเดียว หน่วยล่างคือเลข7นะครับตัวเดียว ร้อยครั้งที่1ก็คือเลข6นะครับตัวเดียวที่มันออก602 10ครั้งที่1ก็เลข0นะครับ10ครั้งที่2 2ตัวนะครับเลข4ที่มันออก242ตัวที่1ตัวที่2 10ครั้งที่4ก็คือเลข3นะครับที่มันออก2 3 9 10ก็คือเลข3ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เลขคงที่เลข0ตัวนี้นะครับ ผลลัพธ์ได้2นะครับ เราก็บวก1ก็เป็น3พอได้3บวก2ก็ได้5พอได้5บวก1ก็ได้6พอได้6บวก1ก็ได้7นะครับ สรุปแล้วหลักหน่วยล่างเด่น2 3 5 6 7นะครับ สูตรนี้เดินมาแล้ว36งวดนะครับถ้างวดวันที่1ธันวาคมเดินต่อจะเป็นงวดที่37นะครับ แคปรูปภาพไว้นะครับถ้าหากชอบก็เก็บไว้ใช้นะครับหรือใครชอบสูตรเก่าก็ไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับดูคลิปเก่า โดยไปที่ช่องนะครับช่องคณิตศาสตร์ไทยบ้านกดคำว่าวิดีโอนะครับคุณก็จะเห็นวิดีโอทั้งหมดนะครับ วิดีโอเก่าอยู่ด้านล่างนะครับวิดีโอใหม่จะอยู่ด้านบนนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองขอให้ทุกคนถูกรางวัลนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆหรือ FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะครับเวลาผมลงคลิประบบก็จะแจ้งเตือนแล้วคุณก็กดเข้าไปดูนะครับไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ